สวัสดีครับนานาสายตกทุกท่านครับผมเอ็มนะฮะจากช่องเมียด่ามาอยู่นะฮะ วันนี้ทะลุมาแถวแถวหลังพัทยาปาร์คนะครับว่าจะมาลองเคาะ ค่าเวลาก่อนที่จะออกทริปนะครับคิดว่าจะใช้เวลาสัก สองสาม ชั่วโมงดูสิ ว่าจะพอมีตัวไหมนะฮะก่อนสงกรานต์นะครับจะได้เป็นหมายแนะนำกับน้าๆที่มาจากกรุงเทพ นะครับก็คือนะพอมีตัวอยู่แล้วก็หัวน้ำเช้าก็ดีนะครับแถวนี้นะครับ เพราะว่าชายหาดตรงพัทยากลางช่วงนี้คิดว่าน่าจะคนเยอะกันเลยหลบมาตรงหลังพัทยาปาร์คนะครับ เลี้ยวขวาตรงป้อมหลังโค้งดุสิตนะครับไปดูกันว่าวันนี้จะพอมีตัวไหมนะครับ ไปครับ ก่อนที่เราจะลงนะครับก็ทางนี้ก็จะมีของดีอยู่แถวนี้ <laughs> เดี๋ยวเราจะเคาะไปฝั่งทางนู้นนะครับ สวัสดีแต้มแรกครับมาแล้วครับ สวัสดีแต้มแรกครับมาแล้วครับไซส์อาจจะไม่ใหญ่มากนะครับ หมึกกล้วยครับน่ารักน่ารักมาแล้วครับแต้มแรกนะครับพอได้เล่นอยู่นะครับ ครับ แต้มที่สองมาแล้วครับ ไซส์สวยใช้ได้เลยลากมาแต่ไกลเลยนะครับตัวนี้มีไซส์ครับ ดูคันซะก่อนครับ คันนี้โค้งมาแต่ไกลครับ ชอบเวลานี้มากเวลาแบบ กัดแล้วฟินๆอย่างเงี้ยค่อยๆปั่นเข้ามา มีไซส์ครับมีไซส์ตัวนี้ อ่ะมาอีกตัวหนึ่งแล้วครับ ไซส์ก็น่าจะใหญ่กว่าเมื่อกี้นิดนึงนะฮะ ไซส์น่าจะพอใช้ได้อยู่ ใหญ่กว่าเมื่อกี้นิดนึงนะฮะ โอ้ไซส์น่ารักเลยใช้ได้เลยนะฮะ ไซส์ใช้ได้เลยนะฮะ ผมเคาะมาครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับเก็บมาได้สองแต้มแล้วก็ หลุดไปแต้มหนึ่ง ไอ้แต้มที่หลุดนะไซส์ใช้ได้เลยนะครับไม่น่าพลาดเลย <laughs> หลุดเฉยเลยจะเข้าฝั่งอยู่แล้วนะฮะ เดี๋ยวจะเคาะอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะย้อนไปฝั่งทางนู้นนะครับนานาก็เริ่มจะทยอยมากันละนะครับเดี๋ยวสักพักน้ำมันจะลงเต็มที่ละ นะครับยังพอมีเวลาต่ออีกสักนิดนึงนะครับ อย่าลืมนะครับว่างๆมาเคาะได้แต่แถวหลังพัทยาปาร์คนะครับหาไม่ยากครับ ไปต่ออีกครับ ยังพอมีเวลานะฮะน้ำยังไม่ทันลงเต็มที่ ตีไปเรื่อยๆนะฮะ ฝั่งโน้นนะนะพอได้ตัวขึ้นมาอยู่นะให้เกี่ยวขึ้นมาเล่นอยู่ นะครับ ยังรออยู่ยังรอตัวที่สามอยู่นะครับรอตัวที่สามยัง ไม่เข้ามา <laughs> หาตัวตัวที่สามอยู่ เงียบๆอยู่ คือนี้ไซส์ไม่ค่อยใหญ่มากนะฮะ สองนิ้ว สามนิ้ว นะฮะ ลองดูว่าเราจะ ได้มีไซส์ติดไม้ติดมือไหมนะครับ ในงานเรืองานเกาะรอนิดนึงนะฮะ รอนิดนึงรอนิดนึง นะนะหลายท่านไปนอนเกาะนี่ได้เป็นเกาะเป็นกำเลยครับ ฝั่งโน้นก็พอมีตัวนะครับดึงขึ้นมาเป็นระยะระยะอยู่นะฮะแต่น้ำตอนนี้เริ่มจะลงเต็มที่แล้วนะ นะหลายๆท่านก็ยังตกกันอยู่นะฮะแต่เราคิดว่าจะขอตัวละสำหรับวันนี้นะฮะสั้นๆนะครับ ก็ ใช้คำว่ารอดเหี้ยวดีกว่านะครับ ก็เกี่ยวขึ้นมาแค่ สองแต้ม รอดเหี้ยวละ <laughs> ไซส์ก็ไม่ขี้เหร่นะฮะน่ารักพอสมควรเลยสองนิ้วอยู่ นะครับ พอได้ซาซิมิอยู่โอเคนะครับสำหรับวันนี้สั้นๆนะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกด ซับสไครบ์ นะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะฮะขอบคุณมากครับ